ขนมปังหมักนานแล้วแต่มันไม่ขึ้นฟูทำยังไงดีคะ
พี่เอฟให้สังเกตอย่างนี้ก่อนนะครับขนมปังที่แบบหมักนานแล้วมันไม่ขึ้นฟูเนี่ยมันก็อาจจะมีได้หลายสาเหตุนะอันดับแรกเราต้องดูยีสต์ก่อนว่ายีสต์มัน หมดอายุไหมด้วยการที่เอาไปใส่น้ำแล้วก็ลองคนๆดูว่ามันเกิดฟองขึ้นไหมสักสิบนาทีสิบห้านาทีอะไรเงี้ยแล้วมันเกิดฟองขึ้นไหมนะครับหรือว่าเราใส่ยีสต์น้อยเกินไปไหมอัตราส่วนทั่วไปก็อาจจะอยู่ที่ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ นะครับของน้ำหนักแป้งนะครับปริมาณยีสต์นะอันดับที่สามเนี่ยอันนี้ก็คือพลาดกันเยอะๆเลยเนี่ยคืออุณหภูมิกับความชื้นที่เราใช้หมักแป้งเนี่ยมันต่ำเกินไปอย่างเช่นแฟนคลับที่แบบติดถามพีเอฟเข้ามาว่าเนี่ยเขาพูขนมปังเขาพัก จะเป็นชั่วโมงแล้วก็ยังไม่ขึ้นเลยเนี่ยปรากฏว่าพอถามไปถามมาปุ๊บอ่าอยู่อยู่บนดอยนะครับอุณหภูมิประมาณสิบเก้าองศาเนี่ยเขาก็ทำตามที่พีเอฟบอกแล้วมันไม่ขึ้นอ่าก็เลยก็ต้อง สอนเขาในเรื่องของการอุณหภูมิในการใช้หมักขนมปังด้วยแล้วก็อุณหภูมิของน้ำอะไรหลายๆอย่างนะครับเพื่อที่จะให้ขนมปังมันขึ้นฟูสวยงามนะครับ